เอาเลยครับผมทุกคนก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่ในรายการ BASKERSER Gamer นะครับผมนะฮะก็ตอนนี้นะครับผมอยากว่าไม่ได้ส่อง TikTok นานนะครับไม่ดูว่าสาวๆใน TikTok นี่จะเป็นยังไงกันบ้างนะครับทุกคนก็เดี๋ยววันนี้เรามากันเลยนะครับผมก็อาจจะมีรายการอื่นๆเพิ่มเข้ามาด้วยผมขอคนละหนึ่งไลค์ด้วยนะผมเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะครับก็วันนี้เราจะมาส่องสาวธรรมดาก่อนละกันนะครับทุกคนก็เดี๋ยวไปดูว่าสาวตอนเนี้ย TikTok ตอนเนี้ยจะน่ารักขนาดไหนนะครับโอเคก็เดี๋ยวเราไปดูเลยโอเคครับทุกคนก็นี่ครับนี่ก็เป็นช่องอันนี้เป็น TikTok ผมนะครับทุกคนนี่ครับ BASKERSER นะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับตอนนี้ผู้ติดตามประมาณ สี่หมื่น แล้วผมดูช่องจริงด้วยนะครับเพราะว่าตอนนี้ช่องปลอมเกินกาดเลยนะฮะน้องๆก็ตอนนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับก็คือแบบไม่ค่อยได้ทำลงเท่าไหร่นะครับก็เดี๋ยวจะจัดให้ทุกคนนะครับแบบลง TikTok ฝากติดตาม TikTok ด้วยนะครับผมบาสโรบินสันนะครับผมหรือแอด baskerser นะครับทุกคนโอเคก็เดี๋ยวไปดูเลยว่าคนแรกสาวๆของเรานี่จะน่ารักขนาดไหนกันเชียวนะครับไปดู เช็ดเค โคตรน่ารัก เฮ้ยชื่อไม่เนียน เฮ้ยโคตร โคตรน่ารักอ่ะยิดเคน่ารักจริงอันนี้อันนี้ผมผมผมชอบเลยว่ะ นี่ฮะไม่รู้ว่าอะไรติดหน้าเขานะแบบให้ผมไปเช็ดหน้าให้ป่ะ โอ้โหติดปากด้วยอะครับน้องๆโอเค แปะกดใจไปเดี๋ยวไปดูว่าน่ารักขนาดไหนนะครับเฮ้ย ยิดเคโอ้โหทุกคน นะครับผมก็มาดูกันว่าน่ารักขนาดไหนกันเชียว เฮ้ยอ๋อเขาเล่นแป้งว่าแล้วทำไมอะไรติดปาก เจ็ดเค เฮ้ยน่ารักจริงคนนี้อ่ะเฮ้ยมันได้ว่ะ
ที่หลังจะไม่อาบน้ำละ
เอ้ยใช่เปล่า
กลัวไม่เหลือใคร ที่หลังจะไม่อาบน้ำ
เก็บแป้งแล้วฮ่าฮ่านี่เป็นไงครับเฮ้ยคนนี้ผม มุดมุฟออนไม่ได้เลยอ่ะจริงๆนี่น่ารักเหมือนเดิมเพิ่มเติมความรั่น <laughs> เกินไปเปล่า เฮ้ย เชี่ยน่ารักน่ารักสัสๆอ่ะ เจ็ดเคโอ้โห เฮ้ยน่ารักจริงน่ารักจริงน่ารักจริง โอ้โหทุกคน
เธอนั้นอาจจะคิดว่าฉันนั้นห่วงมากไปแต่มันก็ดีกว่าการที่ฉันเป็นคนมากใจ
เช็ดเคน่ารักจริง
ฉันรู้ว่าเธอ
เฮ้ย ถ้าถ้าดูคลิปนี้อยู่นะบอกว่าผมชอบนะครับน้องๆ <laughs> เฮ้ยโคตรน่ารักอ่ะ
ที่หลังจะไม่อาบน้ำละ
ดูดิ ดูครับทุกคน
กลัวไม่เหลือใคร
เฮ้ยน่ารักอ่ะเอาจริงน่ารักมากนะครับ เปิ้ลน่ารักมากเลยครับ เช็ดเค เฮ้ยน่ารักจริงน่ารักจริงกูกดรักไปกี่อันแล้วเนี่ยโอเคครับทุกคนตอนนี้ก็เดี๋ยวดูคลิปล่าสุดเลยดูดน้ำเลย
ไอ้พวกคนเจ้าชู้
โอ้โห
ไอ้พวกคนไม่รู้จักพออะ ขอให้มันตายตายไปซะ
เฮ้ยของจริงของจริง ของจริงครับทุกคน
ไอ้พวกคนเจ้าชู้ ไอ้พวกคนไม่รู้
โอ้โห เฮ้ยน่ารักว่ะไอ้ยี่กูกด <laughs> กดไปโคตรเยอะเลยโอเคครับทุกคนก็เดี๋ยวเราไปคนต่อไปดีกว่านะครับทุกคนโอเค
ถอดหน้ากากด้วยนะคะ เงยหน้าขึ้นค่ะ
ชิดเค เฮ้ยอย่างสวยอ่ะอันนี้ตรวจโควิดเหรอ
ไม่ต้องเกร็งนะคะ
ไอ้เหี้ยเหล้าไอ้สัตว์กินเบียร์
ไม่ต้องเกร็งไม่ต้องเกร็ง
<laughs> โอ้โหโอเคติดครับติดเบียร์นะทุกคน
และที่มีใจ
เช็ดเคคนนี้พลอยจองแล้วนะ อ๋อต้องใส่แว่นเหมือนกันซะแล้วแบบเนี้ยเอาจริง เฮ้ย โคตรน่ารักซีพอยซีพอยนี่เดี๋ยวเราจะตั้งทำการแบบว่าใส่แว่นเหมือนเขานะครับเชิบนี่เป็นไงเนื้อคู่เนื้อคู่เธออยู่ที่ไหนอยู่ที่นี่ไงล่ะนี่ครับทุกคนก็คือแบบว่าใส่แว่นเหมือนกันเลยอะครับ <laughs> โอ้โห โอเคทุกคนไปดูคนต่อไปนะครับทุกคนคนนี้แบบว่าน่ารักนะครับอืม
ทำทุกอย่างเหมือนแฟนเลยอะแต่สถานะแค่เพื่อน
อืม
<laughs> ไอ้เพื่อนรักไอ้
ชิดเก้ทำทุกอย่างเหมือนแฟนเลยอะครับก็คือแบบว่าแต่ว่าสถานะแบบว่าเป็นแค่เพื่อนนะครับน้องๆอ้าวโดนใจพี่เลย โหทุกคน ยิดเคโอ้โหแบบ เต็มไม้เต็มมือ โหมาครับ เชดไอ้เหี้ยโคตรได้ว่ะ นี่ครับผม เฮ้ยนี่โคตรน่ารักอ่ะ โอ้โหทุกคน แบบนี้แบบว่าชอบเลยครับสไตล์แบบนี้อ่ะโอ้โห เจอ เอ็ม วี พี แล้วของวันนี้ไม่ทุกคนยืมลง story เฮ้ยยืมลง story หน่อยเด้อยัดเค ยัดเคนี่มันจมูกคนรวยโหเป็นไงสัดส่วนแบบว่าคือหุ่นแบบได้มากครับจริงๆแบบหุ่นได้อะไรเงี้ยโอเคก็กดรับไปฮะ เดี๋ยวขอดูส่องหน่อยละกัน ยัดเคมาตาฟาเกอร์ เช็ดเคโห รวยจริงครับบ้านรวยจริง โห โอเคครับทุกคนยอมครับโคตรน่ารักเลยครับทุกคนคนนี้ เฮ้ยแมวน่ารักว่ะอยากเป็นแมวบนหัวเธอได้ป่ะ เช็ดเค เฮ้ยน่ารักอ่ะโอ้โห โดนใจ โดนใจเสี่ยบาสเลย หุยเฮ้ยน่ารักอะครับ โอ้ทุกคนดูดิกดรักไปเลยอยากไปเล่นน้ำ โอ้โหไอ้เหี้ย ของจริงว่ะ ขนลุกเลย <laughs> ขนลุกเลยเฮ้ยอันนี้อันนี้ของจริงครับ คือแบบว่าน่าจะประมาณลูกมะพร้าวได้เลยอ่ะโอ้โห เฮ้ย เชี่ยน่ารักเฮ้ยแม่งโคตรได้อ่ะ กัดปากด้วย เฮ้ยเฮ้ยแลบลิ้นอีกโอ้โห ไม่ไหวแล้วจริงๆโอ้ยอันนี้น่าจะไม่ใช่คนไทยหรือเปล่าวะใช่ไหมไม่ใช่คนไทยนะผมว่าน่าจะคนฟิลิปปินส์หรือเปล่าวะ วัยรุ่นกำลังสร้างมองข้ามไปก่อน เชี่ยยังสวย เฮ้ยยังสวยอ่ะกดรักไปเลยกินหมูกระทะโอ้โหแบบ น่ากำลังวัยรุ่นกำลังสร้างนะครับเฮ้ยน่ารักว่ะเดี๋ยวไปดูต้องมาส่องนะแบบเนี้ย ชิดเคทุกคน โดนโดนใจอีกแล้วเอาจริง เฮียน่ารักเกินแบบ อ๋อน่ารักอะครับ เฮ้ยคนนี้คนนี้มึงได้ว่ะจริง เฮ้ยได้อ่ะโหทุกคนดูนะครับโคตรน่ารักอะเอาดิโห กดรักไปนะครับรัวๆไปดูดิโคตรน่ารักเลยอะครับทุกคนดู เจ็ดเค นี่ครับทุกคน ดูดิโห โคตรได้อะครับ เช็ดเค โคตรเอาโคตรเอา เฮ้ยเหมือนเป็นรูปแฟนเขาเลยอ่ะโอ้โห เขามีแฟนแล้วเหรอครับ เชี่ยโอ้โหอย่างได้อะครับอย่างน่ารักนะครับก็ติดตามด้วยนะครับทุกคน เชดทุกคนช่วยดูหน่อยนะครับมันคืออะไร เห็นแต่แบบว่าความน่ารักนะครับ ดูอะไรวะ ผมว่าต้องแบบมีอะไรสักอย่างเอาดิ น่าจะเป็นแบบว่าเฮีย เฮีย สัตว์หลอนตอนนี้ขนลุกแล้วครับ เชด เชดเชด เชดโคตรน่ารักเลย กดรักไว้ครับตอนนี้ กระปุกนะครับทุกคนก็น่ารักเลยอ่ะเออต้องปัดขวาซะแล้วเฮียเฮ้ยมาว่ะ เย็ดเค ยังน่ารักอ่ะเอื้อออกเราเลยตอนเนี้ยโอ้ เฮ้ยน่ารักอ่ะ พี่กระปุกโหโคตรน่ารักเลย โหแบบโดนใจผมเลยอะครับดูดิ เฮีย โคตรสวย ยืนต่อเลยนะอ๋อไม่ใช่อ่ะกูร้องผิดแล้วเนี่ย เฮียน่ารักว่ะเฮ้ยน่ารักจริงน่ารักจริงเฮ้ยน่ารักอ่ะโอ้โหดูดิเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว สักด้วยเหรอ เฮียโอ้โห คนนี้น่าจะเป็นคนสุดท้ายในคลิปนี้แล้วนะครับ เฮ้ยคนนี้คนสุดท้ายคลิปนี้แล้วนะจริง ก็คือแบบว่าคืนนี้ผมก็น่าจะแบบว่าหลับฝันดีนะครับทุกคนโอเคครับทุกคนคลิปนี้ก็มาเท่านี้นะครับโอเคก็เดี๋ยวคลิปมันจะยาวไปนะผมฝากกดติดตาม อี พี ต่อไปด้วยนะทุกคนอาจจะแบบว่ามีอะไร challenge อะไรให้ทำก็ฝากติดตามด้วยนะครับผมขอคนละหนึ่งไลค์นะครับโอเคก็เดี๋ยวเราจากไปด้วยเพลงนี้แล้วกันนะครับ เย็ดเคโอเคเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย
มันแค่วายร้ายเป็นได้ก็แค่นั้นจะสู้จะรัก